สวัสดีครับ นี่คือบทวิเคราะห์ช้างมวยไทยเกียรติเพชรสัญจร บวกสวนน้ำธารคีรี 12 มกราคมจากจังหวัดกระบี่ ช้างมวยไทยเกียรติเพชรบวกสวนน้ำธารคีรีจัดโดยกำนันเจเรพวงนุ่นนะ จัดที่สวนน้ำธารคีรีจังหวัดกระบี่ในวันจันทร์ที่ 12 มกราคม กำนันเจเรรวมพลนะกับพี่น้อง เพื่อนพ้องน้องพี่ ชาวกระบี่หาเงินรายได้นะ มอบให้อส.จังหวัดกระบี่โอ้โหวันนี้ จัดมวยภูธรนะแต่เป็นภูธรระดับ 5 ดาวจัดที่สวนน้ำธารคีรีนะ FC โอ้คู่มวยนี่เขาบอกว่าเป็นคู่มวยระดับเกรด A ค่าชมนะ FC ค่าชม ทั้งงานเลย 350 บาทส่วนสุภาพสตรี 100 บาทโอ้โหจัดที่สวนน้ำธารคีรี FC ไปชมไปพักผ่อนไปท่องเที่ยวได้สวนน้ำธารคีรีนี่ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวเบอร์ต้นๆของจังหวัดกระบี่นะ FC มวยในรายการนะขอบอกว่าน่าดูน่าชมคู่เอกเนี่ย วางนิติกรสวนน้ำธารคีรี ล้างตาดอกไม้ป่า ท็อปแพรรี่ยิมนะ124นี่คือคู่เอกส่วนรองคู่เอกโอ้โหพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์ วันนี้อัดกับนี่เลยมหาสมุทรแปะมูลมีนบุรีนะรองแชมป์มวยรอบปูนเสือ ตัวที่18ส่วนคู่ค้ำนะได้ทีเด็ดช้างนครศรีไฟนี้ถือว่าเป็นภาค 5แตกหักจอมโหดออุตุดร122ส่วนคู่ที่อยู่ ในความสนใจของแฟนมวยหงแดงมองว่าพลาดไม่ได้ นั่นก็คือ Facebook นะวันนี้อัดกับปูตินถือว่าเป็นไฟแตกหักไฟ3แล้ว เปิดโอกาสให้ปูตินได้ล้างตานะไฟแรกเสมอที่ช่อง7โอ้โหแบบกำลังจะเลนี่ควันออกหู ไฟที่2เนี่ยที่ช่อง7วันนั้น Facebook อัดขาดวันนี้ถือว่าเป็นไฟที่3เจอกันที่พิกัดน้ำหนัก119 ปอนด์ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่าสนใจส่วน คู่ประกอบรายการนะนิติกรสวนน้ำธารคีรีตามล้างตากับเพชรดำนะเพชรดำสิทธิเอราวัณ124 123นะ FC ซึ่ง นิติกรเคยแพ้มาที่สมุย วันนี้มาล้างตาอีกครั้งหนึ่ง ที่ ช้างมวยไทยเกียรติเพชรสัญจรนะบวกสวนน้ำธารคีรี จันทร์ที่ 12 มกราคม FC ชอบกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไม่มีตัวช่วยแอดหง118แอดหง118จิ้มมวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบ วันนี้หงแดงมีฟอร์มนะของแต่ละคู่มาเสิร์ฟส่งตรงถึง FC มวยในวันจันทร์ที่ 12 ช้างมวยไทยเกียรติเพชรถือว่าเป็นมวยไทยภูธรระดับ 5 ดาว ที่แฟนมวยจังหวัดกระบี่นะพลาดไม่ได้แฟนมวยจังหวัดใกล้เคียงก็พลาดไม่ได้ ไปอุดหนุนไปสนับสนุนกันเยอะๆนะ FC รายได้เนี่ยมอบให้อส.จังหวัดกระบี่ถือว่าเป็นงานเพื่อสังคม จัดโดยกำนันเจเร พวงนุ่นมาที่คู่ที่น่าสนใจนะเอกหนึ่งก็ว่าได้ นิติกรสวนน้ำทานคีรีวันนี้ดวลกับเพชรน้ำดำสิทธิเอราวัณหรือว่าเพชรกาก้าโชติบางแสน 123 นิติกรเนี่ยเคยแพ้มานะแพ้ที่สมุยวันนั้น แพ้ เพราะว่าขี้เกียจเดินนะเป็นมวยอาวุธดีแต่ขี้เกียจเดินวันนั้นแพ้ไม่เดิน แพ้ไปปลาย วันนี้มาเจอกันอีกครั้ง123นิติกรเนี่ย18จากกระบี่นะสูง175หนักปล่อยๆ63ขณะที่เพชรดำเนี่ย18จากระนองนะ สูง170น้ำหนักปล่อยๆ58นิติกรเนี่ยล่าสุดนะ FC แพ้เทพมงคลแพ้ไซทองสุดท้ายชนะเพชรยุทธ ขณะที่ เพชรดำเนี่ยแพ้นอกยก1ฮิโรยูกิ แพ้เทพมงคลสุดท้ายชนะนอกยก3เพชรยุทธ นิติกรเนี่ยซ้ายนะ FC จังหวะฝีมือแข้งซ้าย ศอกในใช้ได้ ขณะที่ลูกถีบขวาเนี่ยทำงานได้ดี ส่วน เพชรดำเนี่ย หรือเพชรกาก้าเนี่ยเข่าในอาชีพเป็นมวยขวาแข้งขวาในนี่ถือว่าเป็นทีเด็ด มวยคู่นี้เป็นการดวลกันระหว่าง นอกนะฝีมือเป็นมวยซ้ายเจอกับใน เปิดเกม วันนี้หงแดงชอบไปที่นอกซ้ายฝีมือครบเครื่อง วันนี้ถ้านิติกรนะ ถอยนะถอยเป็น ถอยถีบขวาวางซ้ายถีบขวาวางซ้ายขณะที่คู่ต่อสู้เข้ามาเล่นในขวางหน้า นะให้คู่ต่อสู้ค้ำเข้าคลุกวงในได้ วันนี้ ถ้าทำได้หงแดงมองว่านิติกรสามารถล้างตาได้วันนี้หงแดงชอบไปที่นิติกรสวนน้ำทานคีรี มาที่คู่2เอก2ก็ว่าได้นะเอก2เนี่ย Facebook นวพลฟาร์มสุขกระบือไทยเจอกับ ปูตินสอเทียนโพ119 Facebook เนี่ยนะเคยชนะมา1ครั้งแล้วก็เสมอ1ครั้งไฟแรกเสมอเดิมพันข้างละ 300,000โอ้ไฟนั้นชูมือปูตินก่อนแล้วก็กลับมาชูเสมอ ไฟ2นี่เจอกันที่ช่อง7ปูตินแพ้ขาด นี่ถือว่าเป็นไฟ3ไฟแตกหักใน FC Facebook เนี่ย16จากดอนจานกาฬสินธุ์สูง172ปล่อยๆ56ขณะที่ปูตินเนี่ย17จากกระบี่สูง172หนักปล่อย56เหมือนกัน Facebook เนี่ย3ฟอร์มล่าสุดนี่ใช้ได้เลยนะ เสมอปูตินชนะปูตินสุดท้ายชนะสุดรักเล็ก ขณะที่ปูตินนะปูตินเนี่ยแพ้นอกยก3ไทยแลนด์นะ ชนะเพชรเตชินแพ้ เฟซบุ๊กเนี่ยขวา ในเหนียวแน่นนะนอกนี่มีแข้งขวาบัดขวาส่วนในขอว่าบอกว่าเป็นทีเด็ด ขณะที่ปูตินเนี่ยปูตินฝีมือ แข้งขวาหมัดขวาศอก เข่าแหลมแทงเจ็บ Facebook นะ นาทีนี้เขาบอกว่าพัฒนา หงแดงได้คุยกับนวพลนะพ่อของ Facebook บอกว่า Facebook นาทีนี้มีอาวุธนำมีหมัดขวานะฮุกซ้าย หมัดขวาตรง แข้งขวานำนะถือว่าเป็นอาวุธที่ใช้ได้หนักแรง ขณะที่ปูตินเนี่ยแข้งขวาหมัดขวาฝีมือนะ มวยคู่นี้ ฟอร์มล่าสุดนี่ปูตินแพ้ไทยแลนด์ แพ้น็อกยก3วันนั้นเหลือเชื่อ วันนี้มาเจอ Facebook 119หงแดงมองว่าวันนี้ Facebook ดูว่าแข็งแรงกว่านะ วันนี้ Facebook จะชนะปูติน ได้อีกครั้งหนึ่งชอบกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ไม่มีมวยหูเป็นตัวช่วยหงแดงแนะนำมวยหูตีหมอชิด มวยหูตีหมอชิดนี่ชนได้ทุกตู้สู้ได้ทุกหูถือว่าเป็นมวยหูระดับแถวหน้าของเมืองไทย มาที่เอก3เอก3เนี่ยได้ทีเด็ดช้างนครศรีเจอกับ จอมโหดนะออุดรหรือ JP Power 122 มวยคู่นี้ถือว่าเป็นภาค 5 แล้ว3ภาคแรกเนี่ยเป็นทีเด็ดนะวินทั้ง3ครั้ง ส่วนภาคล่าสุดนี่เจอกันที่ช่อง7โอ้โหวันนั้น ทีเด็ดเจ็บหนักนะโอ้โหวันนั้นเขาบอกว่าจอมโหดนี่มันโหดตั้งแต่ยก1ถึงยก5แล้วก็ชนะคะแนนทีเด็ดขาดร้อยนี่ถือว่าเป็นไฟ5ช้างนครศรีหมายมั่นปั้นมือว่าวันนี้จะให้ทีเด็ด ล้างตา นะหลังจากเจ็บหนักมาอีกครั้งหนึ่งนะ ให้หายข้องใจมันแพ้ได้ยังไง วันนี้เจอกันอีกครั้งสิ ทีเด็ดเนี่ย23จากนครศรีสูง165น้ำหนักปล่อย59ขณะที่จอมโหดนี่21จากสุรินทร์นะ สูง166น้ำหนักปล่อย58ทีเด็ดล่าสุดนี้นะ ชนะเพชรแสนสุข แพ้จอมโหดสุดท้ายชนะตะวันฉาย ขณะที่จอมโหดนี่สวย ชนะไกรทองชนะทีเดชชนะเพชรแสนสุข ล่าสุดนี่ทีเดชอาชะล่าสุดเนี่ยจอมโหดเจอเพชรแสนสุขกว่าจะชนะได้ก็ต้องรอถึงยก4นะ โอ้วันนั้นหาเพชรแสนสุขไม่เจอเลยยก4เนี่ย มีศอกนะมีศอกเพชรแสนสุขเอียงไปเอียงมามีหมัดไล่ขยม สุดท้ายได้ชนะได้เกือบแพ้เหมือนกัน ขณะที่ทีเด็ดชนะตะวันฉายแบบเฉียดฉิวนะ ทีเด็ดในขวาเข่าในขณะที่ทีจอมโหดนี่เปิดเกม ปัญหาของทีเด็ดคือในเรื่องของการคุม นะคุมไม่เก่ง เพราะฉะนั้นทีเด็ดนะต้องห้ามคุมต้องเดินต่อยตามเกมของเราคล้องใน ก็เกี่ยวเก็บคางไม่เปิดหน้าให้คู่ต่อสู้ได้ต่อยได้บวกหมัดบวกศอก ขณะที่จอมโหดวันนี้ จะต้องเดินเบียดเดินชนเดินเบียดเดินชนนะแต่ถ้าเดินเบียดเดินชนไม่ได้วันนี้เสร็จทีเด็ด วันนี้นะชกกันกลางคืนหงแดงมองว่าทีเด็ดดีกว่า วันนี้ต่อยกันที่122วันนี้หงแดงชอบไปที่ทีเด็ดทีเด็ด จะเบียดเฉือนชนะ ย้ำแค้นได้อีกครั้งนะหลังจากเคยแพ้มาแบบหมดสภาพ วันนี้มองว่าทีเด็ด สมหวัง มาที่รองคู่เอก รองคู่เอกเนี่ย น่าดู พรเสน่ห์ส.ภูมิพัฒน์เจอกับมหาสมุทรแป้งเมนบุรี127มหาสมุทรวันนี้เข้าเวรแทนสมิงแดงนะ พรเสน่ห์เนี่ย จากนครศรี27สูง170ปล่อย63มหาสมุทรนี่แชมป์ปูนเสือตัวที่18 25นะ25จากบุรีรัมย์175ปล่อย63พรเสน่ห์นี้ล่าสุดแพ้9ล้านแพ้ชาติพยัคฆ์สุดท้ายเสมอเพชรอภิชาติสนุก ขณะที่มหาสมุทรเนี่ยชนะเพชรน้ำงามแพ้นอกยก3ปานเทพสุดท้าย ชนะเพชรกล้า ถ้าพูดถึงว่าความคงเส้นคงวานี่พรเสน่ห์ เนี่ยขวานะเก๋าเกมในเหนียวแน่นขณะที่มหาสมุทรนี่ขวา ศอกในเหนียวแน่นแต่ปัญหาของมหาสมุทรคือในเรื่องของ มาตรฐานในการชกวันไหนชกดีก็ดีโคตรวันไหนชกไม่ดีโอ้โหเปื่อยเละตุ่มเป๊ะ วันนี้มวยคู่นี้ในชนในวันนี้หงแดงชอบไปที่พรเสน่ห์ วันนี้พรเสน่ห์จะเบียดเฉือนชนะมหาสมุทรแปะเมนบุรี นี่คือช้างมวยไทยเกียรติเพชร จันทร์ที่ 12 มกราคม จากเวทีมวยชั่วคราวนะ สวนน้ำทานคดีจัดโดยกำนันเจเรพวงนุ่น รายได้ มอบให้อส.จังหวัดกระบี่นะ FC กำนันเจเร และเพื่อนพี่น้อง ชาวกระบี่นะร่วมกันจัดวันนี้ถือว่าเป็นช้าง มวยไทยเกียรติเพชรสัญจรบวกกับสวนน้ำทานคีรี5 ดาว มาที่คู่เอก คู่เอกถือว่าเป็นศึกล้างตา นี่อาวุธิกรเนี่ยฝีมือนะขวา ขณะที่ ดอกไม้ป่าเนี่ย ซ้ายเปิดเกมหมัดซ้ายแข้งซ้าย มวยคู่นี้วันนี้หงแดงมองว่า ดอกไม้ป่าดีกว่านะ ดอกไม้ป่าดูดีกว่าในเรื่องของความหนักแรงความมั่นคงขณะที่นิติกรเนี่ย วันนี้น่าจะต้องพลิ้วให้ได้นะจะต้องพลิ้วให้ได้ขยันออกแข้งขยันยกเข่า วันนี้ถ้าทำได้นิติกรก็มาได้ วุฒิกรก็มาได้แต่โดยส่วนตัวของแดงมองว่าดอกไม้ป่าดูแกร่งกว่า วันนี้ไฟ3ของแดงมองว่าดอกไม้ป่าจะย้ำแค้น วุฒิกรสวนน้ำธารคีรีได้แบบ เบียดอีกครั้งหนึ่งนะ ชอบกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไม่มีตัวช่วยแอดหง118แอดหง118นี่จิ้มมวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบนะอยู่ตรงไหนของประเทศไทยก็จิ้มมวยรักมวยชอบได้ อย่างที่จังหวัดกระบี่เนี่ยนะไม่ได้ไปดูก็จิ้มมวยรักมวยชอบได้ชอบตัวไหนก็จิ้ม นะเอาแค่หอมปากหอมคอเอาแค่พอได้เชียร์ ก่อนเข้ามวยรักมวยชอบนะ FC หงแดงมีผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะ เป็นผลิตภัณฑ์เสริม คุณภาพเยี่ยม ยี่ห้อ K-Up เนี่ย จะทำจากสมุนไพรแท้ 100% นะ K-Up เนี่ย สำหรับท่านชายที่ มีปัญหาในเรื่องของ บนเตียงนะในเรื่องของสามีภรรยา ถ้าเป็นมวยก็ประเภทยืนระยะไม่เก่ง ต่อออกรอบเนี่ย มักเหี่ยวเฉานะ ล่มปากอ่าว K-Up ช่วยท่านได้ K-Up เนี่ย คืนความสดชื่นให้สุภาพบุรุษ นะ เป็นสมุนไพร 100% กินแล้วเนี่ย feel ดีนะ พี่เจี๊ยบรามอินทราบอกว่าโอ้โหรอบต่อรอบนี่เขาบอกว่า feel นี่สุดยอดมากๆ K-Up เนี่ย ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์มีอย.ผลิตจากสมุนไพรแท้ 100% ทานแล้วหัวใจไม่สั่นตาไม่พร่ามัว นะ FC ซื้อได้นะ เซเว่นลาซาด้าหรือไม่ก็ซื้อนี่เลย หงแดงขึ้นให้แล้ว ทัก add ไลน์เข้าไปซื้อได้ ถูก สมใจนึกบางระบูสำหรับผู้ชายที่อ่อนปวกเปียกนะ K-Up ช่วยท่านได้ มาดูมวยรักมวยชอบ วันนี้ ชอบหนึ่งนะชอบหนึ่งหงแดงชอบไปที่ นิติกรสวนน้ำธารคีรี วันนี้จังหวะฝีมือครบเครื่องมองว่าหลากหลายกว่า วันนี้ คู่ต่อสู้ปล้ำก่อเกี่ยวไม่ได้นะแล้วชกในถิ่นด้วยวันนี้ถ้านิติกรแพ้ก็ตัวใครตัวมันแต่วันนี้หงแดงชอบไปที่นิติกร ซ้ายทางมวยได้เปรียบนิติกรจะเบียดเฉือนชนะ เพชรดำหรือว่าเพชรกาก้าโชติบางแสน ล้างตาได้เป็นผลสำเร็จชอบสองนะ Facebook วันนี้หงแดงมองว่า Facebook นี่มีอาวุธนำมีอาวุธตามโดยเฉพาะเข่าเนี่ยถือว่าเป็นทีเด็ด อาวุธนำหมัดขวาแข้งขวา วันนี้มองว่าได้เปรียบวันนี้ Facebook จะเบียดเฉือนชนะ ปูตินย้ำแค้น ชอบ3วันนี้ชอบไปที่ทีเด็ด วันนี้หงแดงมองว่าทีเด็ดค่อนข้างพร้อมพี่ช้างนครศรีหมายมั่นปั้นมือนะหมวดช้างเราเนี่ย วันนี้หมายมั่นปั้นมือวันนี้ทีเด็ดจะเบียดเฉือนชนะ จอมโหดได้วันนี้หงแดงก็มองว่าทีเด็ดดูดีกว่า ชอบ3ชอบไปที่ทีเด็ดส่วนชอบ4วันนี้ชอบไปที่ขุนเข่าตังเม วันนี้มองว่าแกร่ง กระดูกมวยเบอร์มวยดูดีกว่ายืนระยะดูดีกว่า วันนี้ขุนเข่าตังเมจะชนะ มหาสมุทรแป้งมินบุรีนี่คือชอบ4ส่วนชอบสุดท้ายวันนี้อิงไปที่ดอกไม้ป่าท็อปเพอรี่เคยชนะมา2ไฟต์ ไฟต์นี้ถือว่าเป็นไฟต์ที่3วันนี้ดอกไม้ป่าดูว่าแกร่งแรงทุกแผ่น ทางมวยได้เปรียบวันนี้ดอกไม้ป่าจะเบียดเฉือนชนะ วุฒิกรสวนน้ำทันทียับแค้นได้อีกครั้งหนึ่งนี่คือช้างมวยไทยเกียรติเพชรสัญจร จันทร์ที่12บวกสวนน้ำทานคีรีจัดโดยกำนันเจเร พวงนุ่นนะถือว่าเป็นมวยช้าง มวยไทยเกียรติเพชรสัญจรระดับ5ดาว แฟนมวยไทยเกียรติเพชรแฟนกำนันเจเรพลาดไม่ได้ไปดูที่เวทีนะ FC ไปดูกันเยอะๆหรือว่าถ่ายทอดสดทางไทยทีวีก็เข้าไปซื้อเข้าไปหาได้นะเข้าไปแลได้ ไม่แพงนะไม่แพง นะ350 บาทสำหรับสุภาพ บุรุษสุภาพส่วนสุภาพสตรี100 บาท350 บาทนี้ดูตรงไหนก็ได้เข้าไปในเวทีดูได้หมดเลย ส่วนเด็กนะหงแดงรู้ข่าวว่าดูฟรี <laughs> ประมาณนั้นเลย นี่คือช้างมวยไทยเกียรติเพชรนะบวกสวนน้ำทานกรีจัดโดยกำลังเจเรพวงนุ่น รายได้มอบให้อสวันนี้เวลาหมดเวลาก่อนจากกัน หงแดงขออวยพรให้ FC หงแดงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเฮงๆรวยกันทุกคนวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ